ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นนะคะ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่าย ศรีพัชรินทร์ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ไปคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกัน Covid-19 ซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์ และประชาชนกลุ่มทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมและแอปพลิเคชันขอนแก่นฉีดแล้วเด้อกับทางโรงพยาบาลขอนแก่น โดยมีบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลขอนแก่นเป็นผู้ให้บริการฉีดวัคซีน ทั้งนี้มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้สนับสนุนกำลังพลจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกตลอดห้วงการฉีดวัคซีน เพื่อลดความแออัด ช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้พิการในการเข้ารับการฉีดวัคซีน Covid-19